ตอนนี้ต้องบอกว่าเชลซีของโทมัสทูเคิลสมราคาแชมป์ยุโรปจริงๆครับหลังจากพี่แกบุกไปตบอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมนี้โรเมลูลูกากูใช้เวลาเพียงแค่สิบสี่นาทีก็สามารถทำประตูได้ในนัดเปิดซิงและก็ยังสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมให้พูดถึงมากมายในขณะที่ไอ้ปืนใหญ่มีปัญหาเต็มไปหมดโดยเฉพาะแนวรับเอาเป็นว่าแมตช์นี้มีอะไรต้องพูดถึงไปติดตามกันได้เลยครับก่อนอื่นต้องบอกว่าการมาของโรเมลูลูกากูมันสร้างแรงกระเพื่อมให้กับเชลซีได้มากเพราะว่าเพียงแค่นัดเปิดตัวกับทีมเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าจะเข้ามายกระดับทีมได้มากแค่ไหนพี่แกเข้ามาลบคำสบประมาทที่เคยโดนดูถูกเอาไว้ไปหมดดังนั้นนะครับจึงไม่แปลกใจอะไรสักนิดว่าทำไมโทมัสทูเคิลถึงเลือกส่งพี่ตู้ลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในเกมนี้ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องฝีเท้าของลูกากูที่พัฒนาขึ้นครับแต่ยังรวมไปถึงความแข็งแกร่งและความเข้าใจในเกมมากขึ้นด้วยทำให้หัวหอกทีมชาติเบลเยียมเล่นได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินเรียกว่าเล่นงานแนวรับอาร์เซนอลจนหัวทิ่มหัวต่ำโดยเฉพาะการบังบอลจะเห็นได้เลยนะครับว่าพี่ตู้สร้างประโยชน์ให้กับทีมเยอะมากพักบอลเก็บบอลให้เพื่อนได้ตลอดอย่างประตูแรกที่เชลซีทำได้ลูกากูก็มีส่วนในการ check up บังบอลจนได้เปรียบและถ่ายออกไปในพื้นที่ว่างก่อนจะโชว์ความแข็งแกร่งหนีตัวประกบมายิงประตูต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้ปาโบมารีโดนเล่นงานจนเสียผู้เสียคนเพราะแทบไม่สามารถเอาชนะลูกากูได้เลยซึ่งการมาของลูกากูนับว่าเป็นการยกระดับให้เชลซีน่ากลัวขึ้นมากหลายขุมเราจะเห็นได้ว่าหลายๆครั้งนะครับพี่แกไม่หวงบอลสักนิดเห็นเพื่อนว่างกระจายให้ตลอดเรียกว่าเล่นง่ายได้เปรียบและที่สำคัญนะครับพี่แกหาช่องว่างทำประตูเก่งมากชี้ทางให้เพื่อนจ่ายอยู่เสมอจริงๆน่าจะมีอีกสักลูกด้วยซ้ำถ้าไม่โดนแบรนด์เลโน่ปัดไปชนคานซะก่อนนะนะซึ่งดูก็รู้นะครับว่ามิเกลอาร์เตต้าสั่งให้ขุนพลไอปืนใหญ่ใช้เกม pressing เร็ววิ่งบีบกดดันไม่ให้นักเตะเชลซีมีเวลาหายใจเพราะว่าคุณภาพของแข้งสิงห์บลูนั้นเล่นฟุตบอลภาคพื้นดินกันโคตรดีถ้าหากว่าสามารถรับมือกับจุดนี้ได้อาร์เซนอลก็จะมีโอกาสสู้กับคู่แข่งได้อย่างสนุกสนานแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้นะครับอาร์เซนอล pressing ไม่สุดไล่ไม่จนหลายๆครั้งก็เหมือนเข้าแค่ไปบางทางหรือเสียจังหวะเท่านั้นทำให้นักเตะเชลซีเมื่อวานนี้นะครับสามารถแกะ pressing ได้หมดและเมื่อแกะ pressing ได้การต่อบอลก็ทำได้ง่ายเรียกว่าถ่ายบอลกันไปกันมาทั่วสนามยิ่งมีลูกากูคอยพักบอลแม่งยิ่งเล่นโคตรสบายอย่างประตูที่สองที่เชลซีทำได้ครับเห็นกันไหมครับว่าอาร์เซนอลพยายามเข้ามารุมบีบ pressing เร็วใส่ไคฮาวเวิร์ตตรงริมเส้นฝั่งซ้ายแต่พอทำไม่สำเร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าพื้นที่ตรงกลางและพื้นที่ด้านขวาโล่งโจ้งจึงเป็นที่มาของรีสเจมเติมขึ้นมายิงได้อย่างเฉียบคมแบบไร้ตัวประกบดังนั้นนะครับเกมนี้ต้องปรบมือดังให้กับผู้เล่นเชลซีที่สามารถเอาชนะทั้งเกม pressing อาร์เซนอลได้อย่างอยู่หมัดเลยล่ะครับซึ่งถึงแม้ว่าปืนใหญ่จะเป็นทีมที่ใช้จ่ายเงินซื้อนักเตะมาร่วมทีมมากสุดในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์ห้าสิบล้านโอเดการ์ดสามสิบล้านแอรอนแรมสเดลอีกสามสิบล้านหากจะบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลเกาไม่ถูกที่คันก็คงไม่ใช่ครับเพราะว่ามิเกลอาร์เตต้าซื้อกองหลังมาอุดรูรั่วแต่ทว่าค่าตัวมันดูไม่สมเหตุสมผล จริงอยู่ที่เกมแพ้คาบ้านให้กับเชลซีทางเบนไว้ไม่ได้ลงสนามแต่ทว่าดูทรงแล้วไม่รู้ว่าเขาคนเดียวจะสามารถยกระดับแผงหลังอาร์เซนอลได้หรือไม่อย่างเกมนี้นะครับคีแรนเทียนี่ที่ดูน่าจะเป็นคนไว้เนื้อเชื่อใจในแผงหลังก็กลายว่าวันนี้สายผ่านตลอดจ้าเพราะว่าหากดูลูกสองนะครับผมที่อาร์เซนอลเสียกับเชลซีมันเกิดขึ้นทางฝั่งเทียนี่หมดถึงกับต้องขยี้ตาดูว่าวันนี้แบ็กซ้ายไอ้ปืนใหญ่มันลงสนามหรือเปล่าเพราะว่าริสเจมได้เติมเข้ากรอบเขตโทษแบบง่ายดายไม่มีใครวิ่งมาบีบกดดันทั้งแอสซิสต์ให้กับลูกากูได้ยิงและขึ้นมาทำประตูด้วยตัวเองก็ได้และไม่ใช่แค่สองลูกนี้นะครับไหนจะมีปาโบมารีที่วันนี้ได้ลงสนามแต่ไม่สามารถเอาชนะลูกากูได้ถ้าหากต้องเจอกับหัวหอกรูปแข็งแกร่งคนอื่นๆจะรับมือไหวไหมเนี่ยโดยเฉพาะช่วงกลางครึ่งหลังนะครับเชลซียังมีโอกาสอีกมากมายที่จะบวกประตูที่สามถ้าไม่มีแบรนด์เลโน่เมื่อคืนแล้วก็บอกเลยว่าอาจจะโดนเละเทะไปกว่านี้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าผู้เขียนคลิปนี้เขาค่อนข้างมีอคติกับเปเป้เพราะว่านี่เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรที่ราคาเจ็ดสิบสองล้านแต่ทว่าเปเป้ไม่เคยโชว์เห็นถึงความคุ้มค่าดังนั้นเกมที่พบกับเชลซีนะครับก็พยายามจับตาเปเป้เป็นพิเศษเนื่องจากสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเขาต้องขึ้นมาแบกทีมได้แล้วหากดูตำแหน่งแนวรุกมิเกลอาร์เตต้าเลือกใช้กาบเรียลมาร์ติเนลลี่เอมิลสมิธโรและบูกาโยซาก้าซึ่งทั้งสามคนนะครับอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีส่วนเปเป้อายุ ยี่สิบหก แบกเรื่องประสบการณ์มามากกว่าคนอื่นและด้วยค่าตัวมหาศาลแบบนี้เกมแบบนี้มันต้องงัดพลังวิเศษออกมาช่วยทีมสิโว้ยแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้นะครับเปเป้แทบไม่ได้มีส่วนร่วมช่วยเกมรุกของทีมเลยด้วยซ้ำเหลือเชื่อที่มิเกลอาร์เตต้าปล่อยให้เล่นครบ เก้าสิบ นาทีตลอดทั้งเกมเราจะเห็นได้เลยว่าไม่มีโอกาสไม่มีแม้แต่จังหวะง้างเท้าทำประตูเอาแค่การครอสบอลเปิดสำเร็จให้ถึงเพื่อนได้แค่หนึ่งจากเก้าครั้งก็เท่านั้นแหละครับยิ่งตอนที่โอบาเมยองลงสนามมาเป็นสำรองเปเป้ก็ไม่สามารถต่อบอลสร้างสรรค์เกมให้มันดูวูบวาบได้ทางทางที่ควรจะรู้ใจพอเล่นกับทีมมาเป็นปีซึ่งมันชัดมากนะครับว่าเขาไม่สามารถฝากผีฝากไข้ได้ในยามที่อาร์เซนอลต้องการใครสักคนกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ต้องให้น้องๆในทีมคอยแบกค่าตัวแม่งสูงขนาดนี้เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยจริงๆแหละครับซึ่งลำพังเมื่อวานแค่เกมเปิดสนามที่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไป สองศูนย์ กระแสอาร์เตต้าเอาแม่งก็สนั่นลั่นทุ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วยิ่งเมื่อวานไปแพ้เชลซีมันก็ยิ่งลุกลามเหมือนเอาน้ำมันไปราดบนกลองเพลิงเพราะเรื่องของแท็กติกอาร์เตต้าแพ้ทางทูเคิลแบบราบคาบการต่อบอลของเชลซีเดี๋ยวไปซ้ายไปขวาโดยมีตัวพักเก็บตรงกลางอย่างลูกากูแต่ทว่าอาร์เซนอลไม่สามารถทำแบบนั้นได้ดันไปเน้นเรื่องความสามารถเฉพาะตัวซะมากกว่าซึ่งในครึ่งหลังนะครับมีช่วงไอ้ปืนใหญ่มีหือมีอือบุกใส่เชลซีโดยได้ยิงไกลจากบูกาโยซาก้าทำเอาเอดูอาร์เมนดี้ต้องออกแรงเซฟหรือลูกมงเฉียดเสาของร็อบโฮดิ้งแต่ภาพรวมตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับยังไม่เห็นเลยว่าแท็กติกเกมรุกของอาร์เตต้าเป็นแบบไหนยิ่งเล่นเกมก็ยิ่งตันบอลระบบที่เซตเกมเหมือนเชลซีไม่มีเห็นเลยการเปลี่ยนตัวของพี่ตาก็ยังสร้างความมึนงงให้กับแฟนบอลเหมือนเดิมเพราะว่าซาก้าที่ดูวูบวาบถูกเปลี่ยนออกและให้เปเป้อยู่ต่อจนจบเกมตอนที่โอบาเมยองถูกส่งลงสนามนะครับเกมดูมีโอกาสมากขึ้นวิ่งไล่เพื่อนจ่ายทะลุช่องแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับความหลากหลายในเกมรุกของอาร์เตต้ามันไม่มีเลยทำให้เชลซีจับทางได้ซึ่งหากไม่ปรับไม่จูนและยังคงหัวแข็งดื้อแข็งแบบนี้นะครับบอกเลยว่าอีกไม่นานดูทรงคงต้องไปแน่ จากทีมลุ้นโควต้ายุโรปตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ สิบเก้า แข่งมา สอง นัดแพ้หมดยิงใครไม่ได้เสียไปถึง สี่ ประตูย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มต้นมาแล้ว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเชลซีก็ต้องบอกเลยครับว่าซีซั่นนี้พี่แกได้สถาปนาตัวเองพร้อมล่าแชมป์แบบเต็มตัวทั้งตัวจริงและตัวสำรองชื่อชั้น big name ทุกคนต้องไปรอรุ้นนัดหน้าแหละครับว่าถ้าออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ใครจะหมู่ใครจะจ่าเพราะว่ามันมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันน่ะนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ